โอเคครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรมให้ เอส ที เอ็ม สามสิบสอง นะครับ มันสามารถ generate PWM ออกมาได้นะครับ แล้วก็มา monitor ดูพวก duty cycle ได้นะครับ ผ่านการ debug แล้วก็มาดูการตั้งค่าความถี่อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ก็ตรงนี้จะเป็นบทบทความที่ผมไปคอปมานะครับ ก็เขาบอกว่า ก็คือเราจะตั้งเป้าหมายเราก่อนว่า เราอยากได้ความถี่เท่าไหร่ ในที่นี้ผมตั้งใจว่าอยากได้ ห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์ก็คือตัวนี้นะอ่ะเขาก็บอกว่าทำความเข้าใจพื้นฐาน PWM และ Timer นะครับ โอเค ก็ PWM เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นโดย Timer ใน เอส ที เอ็ม สามสิบสอง นะครับ ด้วยนะครับ โดยความถี่ PWM ขึ้นอยู่กับ clock frequency นะครับ แล้วก็ prescale แล้วก็ เอ อาร์ อาร์ หรือว่า Auto Reload Register นะครับ สูตรคำนวณสูตรคำนวณความถี่ของ PWM มีดังนี้นะครับ ก็คือความถี่ PWM เท่ากับความถี่ของระบบนะครับ ในที่นี้จะเซตไว้ เจ็ดสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะ หารด้วย p scale บวกหนึ่งคูณด้วย เอ อาร์ อาร์ บวกหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณนะครับ ก็จากสมการข้างต้นตรงนี้นะ ผมก็ทำการย้ายสมการหานะครับ ก็เราจะกำหนดค่า p scale อ่าเป็นศูนย์ไว้ตั้งแต่การ config โปรแกรมตั้งแต่แรกนะครับ ดังนั้นนะครับ ค่า เอ อาร์ อาร์ จะเท่ากับความถี่ระบบนะครับ คูณ p scale บวกหนึ่งหารด้วยความถี่ PWM พอทำชุดนี้เสร็จแล้วก็เอามาลบหนึ่งนะครับ ค่าที่ได้เนี่ยจะเท่ากับเหมือนเหมือนเป็น ที เอส นะครับ หรือว่าเป็นค่า time ของของความถี่นะครับ กก็คือ f เท่ากับหนึ่งส่วน t นะครับ t ที่นี้คือ ที เอส นะ แล้วก็ ซี ซี อาร์ นะครับ ซี ซี อาร์ เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดค่า duty cycle ให้กับ PWM นะครับ โดยนะครับ ก็เอา ที เอส ที่หาได้เนี่ยนะครับ
อุ้ย
คูณกับ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ duty ที่เราต้องการนะครับ มันก็จะออกมาเป็นค่า duty cycle นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวมา test เลยนะครับ อันนี้ก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ดู config นะครับ ก็ตรง อาร์ ซี ซี นะครับ ไอ ซี ตั้งเป็นนี้นะ Crystal ข้างนอกนะครับ แล้วก็ System ใช้ debug นะครับ serial y โอเค print out ในกราฟิกก็ประมาณนี้ ก็มาเลือกที่ timer นะครับ เลือก timer หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรง clock source เนี่ยเลือกเป็น internal clock นะครับ แล้วก็ channel หนึ่งนะครับ เลือกเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม generation channel หนึ่งนะครับ มันก็จะมาปรากฏตรง พี เอ แปด ตรงนี้นะครับ ที่มี description เป็น timer หนึ่ง underscore channel หนึ่ง อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็มาดู config นะครับ config นะครับ ว่ามัน config ไว้ยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวๆให้ดูนี่กัน อันนี้ก็จะไม่ได้ config อะไรแล้วนะ ก็จะมี config source แล้วก็ channel นะครับ โอเค ให้ดู อันนี้ มันก็จะมี setting นะครับ ตรงในส่วนของ counter setting เนี่ย ตรง p scale นะครับ เราก็จะกำหนดให้เป็นเป็นศูนย์นะครับ นี่นะ p scale เป็นศูนย์เหมือนอันนี้ อ่ากำหนด p scale เป็นศูนย์พอเรากำหนดให้ p scale เป็นศูนย์เราก็ต้องมาคำนวณหาค่า เอ อาร์ อาร์ นะครับ หรือว่า auto register auto reload register นะครับ ก็คำนวณหาได้คือ หนึ่งสี่สามเก้า โดยนะครับ มันก็จะตามสูตรนี้นะค่า เอ อาร์ อาร์ เนี่ย หาได้จากสูตรนี้ก็แทนค่าในสมการนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งสี่สามเก้า โอเค จากนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ติ๊กเป็น enable ไว้นะครับ ตรงที่เป็น auto reload preload เนี่ยนะครับ มันจะได้อัปเดตค่า duty ให้แบบอัตโนมัตินะครับ เลื่อนลงมาหมดยังอ่ะ PWM โหมดก็โหมดหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็ตรงเพานะครับเพาเนี่ยกำหนดไว้ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ คืออะไร เจ็ดร้อยยี่สิบ คือลบออกให้ดูก่อน ก็คือ หนึ่งสี่สามเก้า ก็คือตัวนี้นี่นะ ตรงนี้นี่ ตรง เอ อาร์ อาร์ เนี่ย อันนี้คือถ้าดูในสมการก็คือ ที เอส นะคำนวณออกมาแล้ว เอ อาร์ อาร์ คือ ที เอส นะครับ แล้วตรง ซี ซี อาร์ เนี่ยเหมือนเสมือนดั่งเป็นตัวกำหนดค่า duty cycle ให้กับ PWM ซึ่ง เอ อาร์ อาร์ ก็คือตัว ตัวนี้นี่แหละนะครับ ตรงเพาตรงนี้นะ ที่ config ตรงนี้นะ ก็ ในที่นี้ผมอยากลองให้เป็น PWM อ่าที่มี duty ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอา หนึ่งสี่สามเก้า ก็คือค่าของ เอ อาร์ อาร์ เนี่ยนะ หารหารสองไปเลยนะครับ ก็จะได้ เจ็ดร้อยสิบเก้า จุดห้า ปัดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ มันก็เลยเป็นที่มาของตัวนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งมันควรที่จะออก duty ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเป๊ะจริงๆ มันต้องเป็น เจ็ด เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ซึ่งซึ่งมันไม่โอเคถ้าเป็นจุดทศนิยมเลยใส่จำนวนเต็มเข้าไปนะครับ config ก็ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ทำการเซฟนะครับ มันถามว่าให้เรา gen อ่ามันจะมันจะให้มันจะ generate code ให้เรา แล้วก็ yes ไป แล้วก็ yes โอเค อ่าโอเค เราต้องเอาเดี๋ยวนะอุ้ยดูดินะนี่นะ มีบอร์ดจริงให้ต่ออยู่นะ ต้องอุ้ยต้อง stop ไหมเนี่ยมันชอบหลุดโอเค เดี๋ยว stop คลิปก่อน